สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวผัดกุนเชียงนะครับผม ส่วนผสมและเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ รอให้น้ำมันของเราเนี่ยร้อนได้ที่ เราก็ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้มีกลิ่นหอมนะครับผม จากนั้นก็ตามด้วยหอมใหญ่นะครับ เราจะผัดกระเทียมกับหอมใหญ่เนี่ยให้มีความสุกเหลืองใสดีนะครับ จากนั้นเราก็จะตามด้วยกุนเชียงหั่นเตานะครับ เพื่อนๆชอบหั่นเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เราจะผัดไปเรื่อยๆให้กุนเชียงเนี่ยสุกดีนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยไข่ไก่นะครับ วันนี้ผมใช้ไข่ไก่จำนวนสามฟอง ตอกไข่ลงไปในกระทะแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งคนนะครับ รอให้ไข่เซ็ตตัวดีสักนิดนึงก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยใช้ตะหลิวเนี่ยยียีไข่แดงให้แตกนะครับผม เราก็จะผัดไข่ไปเรื่อยๆจนไข่สุกในระดับหนึ่งนะครับ จากนั้นจึงค่อยๆเกลี่ยมาผสมกับตัวกุนเชียงหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมของเรานะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนไข่เริ่มสุกดีนะครับผม ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นไฟกลางนะครับ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่เราก็จะใส่แครอทหั่นเต๋าลงไปนะครับ จากนั้นเราก็จะผัดไปเรื่อยๆให้แครอทเริ่มสุกดีก็จะตามด้วยข้าวสวยนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นข้าวเย็นนะครับ จะทำให้เราผัดข้าวออกมาได้สวยมากเลยนะครับ เราก็จะผัดให้ข้าวเนี่ยกับส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้ไฟกลางหรือว่าไฟแรงได้เลยนะครับผม เราก็จะผัดไปเรื่อยเมื่อส่วนผสมได้ที่เนี่ยเราก็จะปรุงรสนะครับด้วยซอสปรุงรสนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ เราก็จะใส่ซอสปรุงรสของเราลงไป จากนั้นก็ผัดไฟกลางหรือว่าไฟแรงก็ได้นะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดี จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมซอยนะครับผมปริมาณก็ตามความชอบได้เลยนะครับ เมื่อทุกอย่างสุกได้ที่แล้วเนี่ยเราก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับสำหรับเมนูข้าวผัดกุนเชียงนี่ก็เป็นเมนูอาหารตามสั่งง่ายๆ อีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำทานที่บ้านเองก็ได้นะครับ หรือว่าจะนำไปทำขายก็ได้เช่นกันนะครับ เมนูนี้ แล้ววันนี้ผมก็จะเสิร์ฟคู่กับพริกน้ำปลานะครับ ผมก็จะมีเป็นพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ กระเทียมนะครับ ผงชูรสน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวนะครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเสิร์ฟคู่กับต้นหอมนะครับ แล้วก็มะนาวนะหั่นแว่นได้เลยครับ ได้ที่แล้วก็พร้อมจะเสิร์ฟได้เลยครับสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆจะนำไปทำทานที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะนำไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อยากให้ทำเมนูไหนก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมติชมกันได้ อยากให้ทำเมนูไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ